สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำต้นไม้นะครับหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นที่ สามารถที่จะปักชำมาปลูกได้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับโตเร็วนะครับนั่นก็คือวันนี้ หน้าแมวครับเพื่อนๆครับ หน้าแมวนั้นเป็น ต้นไม้ที่เกิด ในธรรมชาติ นะครับบ้านเรานะครับมี เกือบทุกภาคนะครับ ก็เป็นไม้ที่ อยู่ใน ป่ารกป่าละเมาะอะไรต่างๆนะครับ แต่ ต้นหน้าแมวนั้นมันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับโดยใบนั้นมีลักษณะ คล้ายกับหน้า <laughs> ของแมวนะครับบางคนก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ นะครับ มี รูปทรงแบบนี้นะ นี่นะครับใบของหน้าแมวนะฮะ ก็สวยงามนะครับแล้วก็เป็นใบเล็กนะครับ เราสามารถที่จะขุดมาในป่าได้นะครับมาลงกระถางได้ทันทีแล้วก็เลี้ยงง่าย นะครับ อันนี้ ผมใช้วิธีการปักชำครับเพื่อนๆครับ กิ่งเล็กๆนะเล็กมากนะครับได้มา บ้านเพื่อนนะครับประมาณเท่านี้เล็กกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ปักใน แก้วน้ำนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีกว่าๆนะครับได้ประมาณเท่านี้นะครับถ้าปลูกลงดินมันจะเร็วกว่านะครับ อันนี้ ผมทำเป็นทรงต้นนะครับ มีสามกิ่งนะครับสามพุ่มนะครับทำเป็นพุ่มนะครับ พอเห็นรากนะครับ รากนี้พอรากมัน สวยกว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้ผมจะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ยกรากขึ้นมาเป็นการโชว์รากนะครับสำหรับหน้าแมวนะครับ หน้าแมวนั้น เป็นไม้ที่ น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงต้นไม้หรือว่าทำบอนไซนะครับก็ลอง หาดูนะครับหรือว่าขอกิ่งเพื่อนมาปักชำก็ได้ นะครับไปเดินในป่าหามาก็ได้นะครับ เลี้ยงกันง่ายๆนะครับ รดน้ำนะครับปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับใส่ได้หมดนะฮะ นะครับแต่ว่าน้ำ อย่าขาดหลายวันนะครับ2 วันนะครับเต็มที่นะครับ <laughs> นะครับถ้าวางกลางแดดก็ต้องรดทุกวันนะครับถ้าในที่ร่มก็2 วันครั้งก็ได้นะครับหรือวันเว้นวันก็ได้นะครับ ก็ลองหากันดูนะครับ การดัดกิ่งนั้น ก็ดัดไม่ยากนะครับกิ่งหัก ไม่หักนะฮะ เพราะว่ามันจะเหนียวนะครับ ใช้ลวดดัดนะครับ ตามทรงเราจะได้ทรงอย่าเอาทรงไหนก็ จัดการไปเลยนะครับ วาง ที่ต่างๆในบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะ เพลิดเพลินกับต้นไม้สำหรับใครที่รักต้นไม้ นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับต้น หน้าแมวนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ